มันยังบ่เซา
ไปไปเรียงตัว เจ้ามาฮอด สถานีนี่ นะเข้าไปชานชาลาข้างในแล้วสิ เดินทางออกไปอันนี้เนาะเขาจะขายข้างในยังขายอาหารหลาย ดูนะ อาหาร หลายอย่าง ข้าวหมูกรอบข้าวหมูแดง แดนกินก็ยังมี ชาไข่หมอกไข่มุก โดนอกโดนัท คนก็ขายตามนี่แหละ มันใหญ่เด้ ศาลากลางเออ สถานีกลางบางซื่อมันใหญ่หลายก็มี มีสถานที่เหลือไว้ให้ขายเครื่องขายของ
ชานชาลาหมายเลขหนึ่ง โปรดแสดงตั๋วโดยสารก่อนผ่านประตู
นี่รถไฟทางไกล รถไฟทางไกล พุ่นโอ้มันใหญ่ ใหญ่มาหาใหญ่อะเด้นี่นะ เมกาเมกา เนาะ เมกาสุดๆแหละ รถไฟฟ้าชานเมืองก็มีเห็นบ่มันอยู่นำกันหมด ศูนย์กลางใหญ่เด้ ชานเมืองก็
คนไปอยู่ใส่
ฮะ
วางแล้วคนไปอยู่ใส่
อะไร
อันนี้วางแล้วคนอยู่ใส่ นี่คือมันมีหน่อยคน
เฮ้ยมันหน่อยเขาจะอยู่ในนี่ว่าจะออกไปได้หนองคายเห็นป่ะ หนองคายหนองคาย หนองคายหนองคายด่วนพิเศษ หนองคายด่วนพิเศษด่วนพิเศษ
Blah, blah, blah. But you know, but then the Asians like,
คนกำลังเข้าคิวไปหนองคายด่วนพิเศษเลย
Yes. But then like the Asian, Asian, oh, one more, do it this angle. Do this
นี่กวดตั๋ว ตั๋ว อันนี้มันไปหนองคายนะใช่ไหม
ใช่ค่ะ รถหนองคาย
ครับ ขอบคุณมากครับ
โปรดทราบ ขณะนี้ขบวนรถด่วนพิเศษ อีสานบ้านคา เลขที่ สอง ห้า ปลายทางหนองคาย พร้อมให้บริการแล้วที่ชานชาลาหมายเลขหนึ่ง ผู้โดยสารสามารถขึ้นขบวนรถได้ที่ประตูขาออก B ชานชาลาหมายเลขหนึ่ง โปรดแสดงตั๋วโดยสารก่อนผ่านประตู ขอบคุณครับ Attention please. The Special Express Train อีสานบ้านคา number two five to Nong Khai is ready for boarding at platform number one. Passengers can board the train at departure gate B, platform number one. Please show your ticket before entry. Thank you.
ขอลาไปก่อนเด้อไปกินข้าวอยู่หลวงพระบาง
ลงสองอันนั้นอยู่ใน
โปรดทราบ ขณะนี้ขบวนรถเร็วเลขที่ หนึ่ง หก เจ็ด ปลายทางกันตัง พร้อมให้บริการแล้วที่ชานชาลาหมายเลขแปด ผู้โดยสารสามารถขึ้นขบวนรถได้ที่ประตูขาออก E ชานชาลาหมายเลขแปด โปรดแสดงตั๋วโดยสารก่อนผ่านประตู ขอบคุณครับ Attention please. The rapid train number one six seven to Kantang is ready for boarding at platform number eight. Passengers can board the train at departure gate E, platform number eight. Please show your ticket before entry. Thank you.
ຄົນຕ່າງຊາດກໍມາ ຄົນຕ່າງປະເທດກໍມາຄືກັນ ໂອ້ ມາພາຊົນຍ່າງອອກໄປຂ້າງນອກພຸ້ນແລ້ວບັດນີ້ນະ ມັນກໍກວ້າງຂວາງຫຼາຍໆທີ່ສຸດແຫຼະ
โปรดทราบ ขณะนี้ขบวนรถด่วนพิเศษ อีสานบ้านค่าเลขที่ สอง ห้า ปลายทางหนองคาย พร้อมให้บริการแล้วที่ชานชาลาหมายเลขหนึ่ง ผู้โดยสารสามารถขึ้นขบวนรถได้ที่ประตูทางออก B ชานชาลาหมายเลขหนึ่ง โปรดแสดงตั๋วโดยสารก่อนผ่านประตู ขอบคุณครับ Attention please. The special express train Isan Banka number two five to Nong Khai is ready for boarding at platform number one. Passengers can board the train at departure gate B, platform number one. Please show your ticket before entry. Thank you.
มีมาม่าเมอเมอขนมปังขนมเปิงมีเบิดทุกอย่าง
โปรดทราบขณะนี้ขบวนรถเร็วเลขที่
กันตั้ง
หนึ่ง หก เจ็ด ปลายทางกันตังพร้อมให้บริการแล้วที่ชานชาลาหมายเลขแปดผู้โดยสารสามารถขึ้นขบวนรถได้ที่ประตูทางออก E ชานชาลาหมายเลขแปดโปรดแสดงตั๋วโดยสารก่อนผ่านประตูขอบคุณครับ Attention please. The rapid train number one six seven
ออกแล้ววันนี้นะ ขอขอบใจโชคดีโชคดีหมดทุกคน
to Kantang is ready for boarding at platform number eight. Passengers can board the train at departure gate E, platform number eight. Please show your ticket before entry. Thank you.
ทางออกไปข้างนอก เออจุดที่เท่านี้ก็โชคดีโชคดี